สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันที่เจ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เป็นวันที่เจ็ด ในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน สิบ คน และในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร รวมจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จัดการศึกษาด้วยหลักสูตรที่มีมาตรฐานสากล สร้างความร่วมมือกับองค์กรเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในด้านการศึกษาวิจัย บริการวิชาการและแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรม สนับสนุนการบริหารหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในท้องถิ่นและประเทศ สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดและประเทศเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัย จากมหาวิทยาลัยแม่แบบที่ดีของสังคม มหาวิทยาลัยเอตทัคคะที่มีอัตลักษณ์ สู่มหาวิทยาลัยเอตทัคคะนานาชาติ จัดทำความร่วมมือทางวิชาการกับสถานศึกษาและสถานประกอบการในต่างประเทศ พัฒนาสาขาวิชาสู่ความเป็นเลิศ ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพระดับแนวหน้า สร้างต้นแบบบุคลากรให้มีชื่อเสียงระดับสากล มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เน้นการวิจัยเพื่อสร้างและถ่ายทอดองค์ความรู้ใหม่ รับใช้ชุมชน ได้พัฒนาคุณภาพวารสารมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เข้าสู่ฐานข้อมูล ที ซี ไอ กลุ่มหนึ่ง บุคลากรและบัณฑิตของมหาวิทยาลัยจึงเป็นที่ยอมรับของผู้ประกอบการและสังคม